ถ้าคุณปรารถนาที่จะตีช็อตไปสู่เป้าหมายที่แน่นอน คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะเล็งไปยังเป้าหมายได้อย่างคงที่ ผมเห็นคนจำนวนมากเมื่อวางเท้าลง แล้วก็พยายามใช้เท้าเล็งไปยังเป้าหมาย โดยวางเท้าชี้ไปณตำแหน่งเป้าหมาย ความจริงคือเท้าของคุณสำคัญน้อยที่สุด ขอให้คุณจำไว้ว่าสิ่งเดียวที่จะใช้เล็งไปยังเป้าหมายก็คือหน้าไม้ คุณต้องจัดหน้าไม้ให้เล็งไปยังเป้าหมาย และลำตัวของคุณขนานไปกับหน้าไม้ ซึ่งหมายความว่าเท้าของคุณ เข่าของคุณ สะโพกของคุณ ไหล่ของคุณ และแนวสายตาของคุณ มีลักษณะเหมือนกับถนนตรงๆเส้นหนึ่ง ด้านหนึ่งของถนนคือตำแหน่งของหน้าไม้ และอีกด้านหนึ่งคือตำแหน่งของลำตัว ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการพัตต์ระยะสองฟุต ปกติคุณจะเล็งหน้าไม้ไปยังหลุม และวางเท้าทางด้านซ้ายของหลุม ดังนั้นขอให้คุณเอาหน้าไม้เล็งเป็นอันดับแรก ต่อมาวางตำแหน่งของลำตัวของคุณให้เป็นแนวขนาน เพื่อที่จะตีลูกกอล์ฟได้อย่างคงที่ พยายามเลือกที่จะเล็งเป้าหมายเพียงส่วนหน้าของลูกกอล์ฟเท่านั้น กรณีที่เรากำหนดเป้าหมายตรงกลางบนเส้นทางจนถึงตำแหน่งของธง ให้ยืนอยู่ด้านหลังของลูกกอล์ฟ เล็งไปยังเป้าหมาย ให้คุณเดินไปรอบๆ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณเล็งหน้าไม้ไปยังเป้าหมายแล้ว และในการที่จะทำเช่นนั้น ผมกำลังจัดตำแหน่งเท้าของผม เข่า สะโพก ไหล่ และสายตาของผมให้ขนานกับหน้าไม้ ซึ่งผมมั่นใจว่าผมสามารถสวิงไปยังเป้าหมายได้อย่างดี มาดูกันว่าเราทำได้อย่างไร สิ่งแรกให้คุณวางหน้าไม้เล็งไปยังเป้าหมาย แล้วจัดตำแหน่งร่างกายของคุณให้ขนานกับหน้าไม้ และเชื่อมั่นในการสวิงของคุณ และนี่คือเคล็ดลับของผม หากคุณทำได้เช่นนี้ คุณกำลังจะกลายเป็นนักกอล์ฟระดับแนวหน้าในอนาคตได้แน่นอนครับ